ฟาร์มเกษตรสวัสดีค่ะ แนะนำปุ๋ย ยารักษาโรค ยาปราบศัตรูพืชสำหรับมันสำปะหลังจากฟาร์มเกษตร เราส่งสินค้าฟรีถึงบ้านลูกค้าทั่วไทยชำระเงินปลายทาง หากฟังจบแล้วต้องการสั่งซื้อ หรือสอบถามเพิ่มเติม อย่าลังเลที่จะติดต่อเรานะคะ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า สอง แปด หก หนึ่ง สี่ หรือ ไลน์ ไอ ดี แอด มีแอดด้วยนะคะ แอด ฟาร์มเกษตร F A R M K A S E T ปุ๋ยสำหรับมันสำปะหลังคุณภาพสูงตรา เอฟ เค น้ำยาแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง ยาแก้มันสำปะหลังใบไหม้ โรคราต่างๆในมันสำปะหลัง ยาแก้เพลี้ยต่างๆ ตั้งแต่แรกปลูกตลอดจนเก็บเกี่ยวจากฟาร์มเกษตร ประกอบด้วยสินค้าคุณภาพดี หก รายการ สรุปสั้นๆก่อนลงรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง น้ำยาแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังตรากู๊ดโซก สอง ปุ๋ยเร่งต้นสำหรับมันสำปะหลังตรา เอฟ เค สูตรหนึ่ง สาม ปุ๋ยระเบิดหัวมันสำปะหลัง หรือปุ๋ยเร่งหัวมัน เพิ่มเปอร์เซ็นต์แป้ง ตรา เอฟ เค สูตร สาม สี่ สี่ ยาแก้โรครา ไอ เอส ขนาด หนึ่ง ลิตร เป็นยาอินทรีย์ แก้โรครามันสำปะหลังใบไหม้ ใบจุด แอนแทรคโนส และโรคราต่างๆ หัวเน่ารากเน่าด้วยนะคะ ห้า ยาแก้เพลี้ย มาคาขนาด หนึ่ง ลิตร เป็นยาอินทรีย์ สำหรับป้องกันกำจัดเพลี้ย และแมลงศัตรูสำหรับมันสำปะหลัง หก ยาแก้โรครา ไอ เอส ขนาด สาม ลิตร เป็นยาอินทรีย์ แก้โรครา มันสำปะหลังใบไหม้ ใบจุด แอนแทรคโนส และโรคราต่างๆ ต่อไปเป็นข้อมูลโดยละเอียด อัตราส่วนผสม และวิธีการใช้ของสินค้าทั้ง หก รายการ หนึ่ง ในระยะแรกปลูก จุ่มท่อนพันธุ์มันสำปะหลังด้วย น้ำยาแช่ท่อนพันธุ์ตรากู๊ดโซก ขนาดบรรจุ ห้าร้อย ซีซี ผสมน้ำได้ สองร้อย ลิตร ใช้ได้ประมาณ ห้า ไร่ต่อ หนึ่ง ขวด เป็นยาแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังสำหรับเร่งราก เพิ่มเปอร์เซ็นต์การงอก และสะสมอาหารในลำมันสำปะหลังด้วย อัตราผสม ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร จุ่มท่อนพันธุ์ลง และยกขึ้นปลูกได้เลย จุ่มประมาณ สิบ นาทีก่อนปลูกนะคะ สอง ในช่วงหลังปลูกถึง สี่ เดือน ฉีดพ่น เอฟ เค หนึ่ง ปุ๋ยชั้นเลิศ ทดแทนปุ๋ยเม็ดได้เลย ลดต้นทุนปุ๋ยได้ผลผลิตเพิ่ม หนึ่ง กล่องผสมน้ำได้ สี่ร้อย ลิตร ใช้ได้ประมาณ ห้า ไร่ อัตราผสมแกะกล่องมา หนึ่ง กล่องจะมีด้านใน สอง ถุง ต้องผสมใช้พร้อมกัน ตักถุงละ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สอง ช้อนโต๊ะหรือประมาณ ห้าสิบ กรัมนะคะ คนให้แตกตัวเข้ากับน้ำ แล้วก็ฉีดพ่นทุก สิบห้าถึงสามสิบ วัน สาม ช่วงมันสำปะหลังอายุ ห้าถึงแปด เดือน ฉีดพ่นด้วยปุ๋ย เอฟ เค สาม ซี เป็นปุ๋ยระเบิดหัวมันสำปะหลังหรือปุ๋ยเร่งผลผลิตชั้นเลิศ เพิ่มเปอร์เซ็นต์แป้ง ขยายขนาดหัวมันสำปะหลัง มีน้ำหนัก ให้มีน้ำหนักมากขึ้น และที่สำคัญ เวลาพ่นไปแล้ว ใบมันสำปะหลังด้านล่างจะเริ่มเหลืองและร่วง เพราะมันสำปะหลังจะเริ่มสะสมแป้งและทำให้ขนาดหัวขยายนั่นเองนะคะ หนึ่งกล่องผสมน้ำได้ สี่ร้อย ลิตร ใช้ได้ประมาณ ห้า ไร่ อัตราส่วนผสม หนึ่งกล่องแกะมาด้านในมี สอง ถุง ต้องผสมใช้พร้อมกัน ตักถุงละ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สอง ช้อนโต๊ะก็ประมาณ ห้าสิบ กรัมนะคะ คนให้เข้ากัน วางทิ้งไว้สักพัก แล้วก็ฉีดพ่นทุกห้า ทุก ขอโทษทีค่ะ ฉีดพ่นทุก สิบห้าถึงสามสิบ วัน สี่ หากพบโรคมันสำปะหลังที่เกิดจากเชื้อรา เช่น โรคใบไหม้ แอนแทรคโนส ใบจุด ราสนิม ราน้ำค้าง รากเน่า หัวเน่าในมันสำปะหลัง พ่น ไอ เอส ขนาด หนึ่ง ลิตร สำหรับป้องกันกำจัดโรคใบไหม้ ใบจุด รากเน่า หัวเน่า หรือว่าที่เป็นโคนเน่าต่างๆนะคะ หนึ่ง ขวดผสมน้ำได้ สี่ร้อย ลิตร ใช้ได้ประมาณ ห้า ไร่ อัตราส่วนผสม ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นทุก สามถึงห้า วัน ในระยะรักษาแนะนำให้พ่นถี่ สามถึงห้า วันนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีเราสามารถฉีดป้องกันไว้ได้เลย โดยฉีดพ่นทุก สิบห้า วัน หรือ หนึ่ง เดือน พ่นไป หนึ่ง ครั้ง หรือผสมไปพร้อมกับปุ๋ยสูตร ไม่ว่าจะเป็นเร่งการเจริญเติบโต เอฟ เค หนึ่ง หรือผสมไปพร้อมกับตัวเพิ่มน้ำหนักหรือระเบิดหัวมันสำปะหลังหรือ เอฟ เค สาม ซี ก็ได้ค่ะ แล้วก็หมั่นสังเกตอาการ แนะนำให้ผสมไปกับ เอฟ เค หนึ่ง ในระยะตั้งแต่เริ่มปลูกอายุ เจ็ดถึงสามสิบ วันได้เลย เพื่อช่วยเร่งบำรุงให้พืชเจริญเติบโตได้ดี และสามารถป้องกันโรคใบไหม้ที่จะเกิดกับพืชในช่วงหน้าแล้งได้เช่นกันนะคะ ห้า หากพบเพลี้ยในมันสำปะหลัง ฉีดพ่นมาคาขนาด หนึ่ง ลิตร สำหรับป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟ เพลี้ยอ่อน เพลี้ยกระโดด และเพลี้ยแมลงศัตรูพืชต่างๆ แมงปากดูดตัวเล็กๆก็สามารถใช้ได้ หนึ่ง ขวดผสมน้ำได้ สี่ร้อย ลิตร ใช้ได้ในพื้นที่ประมาณ ห้า ไร่ อัตราส่วนผสม ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นทุก สามถึงห้า วันในระยะรักษานะคะ แต่ถ้าป้องกันก็สามารถพ่นได้อย่างน้อยเดือนละครั้ง จะ สิบห้า วันพ่นที หรือ สามสิบ วันพ่นทีก็ได้ หมั่นสังเกตอาการ ถ้ามีเพลี้ยแนะนำให้ผสม มาคาไปพร้อมกับ เอฟ เค หนึ่ง ฉีดพ่นไปพร้อมกันได้เลย เพื่อช่วยเร่งบำรุง พืชจะฟื้นตัวจากการเข้าทำลายของแมลงศัตรูพืชได้อย่างรวดเร็วขึ้น ทำให้มันสำปะหลังสามารถแตกยอดและใบใหม่ ทำให้ผลผลิตไม่เสียหายในช่วงที่เราโดนเพลี้ยลงมันสำปะหลังนะคะ หก ไอ เอส ขนาด สาม ลิตร มีคุณสมบัติและวิธีใช้เหมือนกับ ไอ เอส ขนาด หนึ่ง ลิตร ซึ่ง หนึ่ง แกลลอนจะผสมน้ำได้ที่ หนึ่งพันสองร้อย ลิตร ใช้ได้ประมาณ สิบห้า ไร่ เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ปลูกมันสำปะหลังเยอะ เพราะว่าขนาด สาม ลิตรจะราคาถูกกว่า หนึ่ง ลิตร เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ปลูกเยอะค่ะ สินค้าจาก เอฟ เค หรือฟาร์มเกษตร จัดส่งลูกค้าฟรีถึงบ้าน และจัดส่งจัดส่งลูกค้าทั่วประเทศไทย จัดจำหน่ายหลากหลายช่องทาง ลูกค้าสามารถเลือกซื้อกับช่องทางที่สะดวกต่อลูกค้าที่สุดได้นะคะ หรือโทรสั่งซื้อกับเราโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า สอง แปด หก หนึ่ง สี่ หรือจะสั่งมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ฟาร์มเกษตร หรือหากค้นไม่เจอสามารถค้น แอด ไลน์ด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า สอง แปด หก หนึ่ง สี่ ได้อีกเช่นกันนะคะ สินค้าทุกรายการจากฟาร์มเกษตรมีจำหน่ายบน Lazada Shopee เจ ดี Central หรือ Facebook หากค้นไม่เจอก็อย่าลืม แอด ไลน์ ฟาร์มเกษตรนะคะ มีแอดตามด้วยฟาร์มเกษตร ให้เราส่งลิงก์เพื่อสั่งซื้อให้ก็ได้เช่นกัน หรือจะสั่งซื้อทางเราโดยตรงที่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า สอง แปด หก หนึ่ง สี่ ชำระเงินปลายทางจัดส่งให้ลูกค้าฟรีถึงบ้าน ฟาร์มเกษตรขอบพระคุณค่ะ